เอาละครับผมกล่าวสวัสดีคนด้วยครับ วันนี้ผม PMR คุณอยู่อีกครั้งหนึ่งวันนี้อยู่กับการรายการอะไรดีทำเล่นแล้วกันวันนี้อยู่กับการต่อเลโก้ไม่รู้ว่าช่องผมจะทำคลิปเกี่ยวกับแนวอะไรดีทำสารพัดอย่าง ซึ่งเลโก้ที่ผมต่อนี้ก็เป็นของจีนนะ ถ้าดูจากสภาพกล่อง ถ้าถามว่าทำไมผมไม่เปิดคลิปด้วยการโยนกล่องอันเดียวก็เพราะว่ากล่อง มันส่งมาจากจีนไงแล้วช่วงโควิดก็คือไม่ได้ไปซื้อจากร้านพวกนี้กล่องมันคือถ้าไปซื้อจากร้านเนี่ยคือถ้า ช่วงที่ไม่โควิดเนี่ย ผมจะ ซื้ออีกแบบที่แบบ ไม่ใช่แบบยับอะ <laughs> แต่ว่าก็ถ้าจะพูดว่าทำไมผมถึงมาถ่ายก็คือ ผมได้มี เดี๋ยวอธิบายให้เห็นภาพดู ผมนั้นได้มีกล่องกล่องหนึ่งก็คือกล่องนี้ ไม่รู้ทำไมต้องโยนด้วยมันดูเท่สำหรับเลโก้ <laughs> ก็คือกล่องที่เป็นยานซึ่งไม่ใช่ของแท้หรอกบางที ก็คือเป็นยานของ มันเป็นของใน Avenger Infinity War นะ ซึ่งอันกล่องเมื่อกี้นี้กับกล่องนี้เนี่ย มันเอาไว้ต่อเชื่อมกันได้ จากเครื่องบินลำนี้ที่มันอยู่ด้านหลังนี้นะ นี่ครับ เห็นตรงนู้นนี่ไหมล่ะ โอเค ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาต่อกัน ก็มาดูซิว่ามันจะเท่ขึ้นหรือเปล่าถ้าเราเอาสองกล่องมารวมกันในช่วงโควิด ไป ต่อเลโก้ผมขอแนะนำทุกคนเลยนะเมื่อเราต่อเลโก้เนี่ยเราต้องเช็คของให้ดี ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังหาสิ่งนี้ไม่เจอก็คือสติกเกอร์ อะไร
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。言葉にすれば消えちゃう関係なら、言葉を消せばいいやって思ってた。恐れてた。だけどあれなんか違うかも。千里の道も一歩から。石のように硬いそんな石で。塵も積もれば大和なでしこ。死抜きで、いや死ぬ気で。ふわふわり、ふわふわる。あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわる、ふわふわり。あなたが笑っている、それだけで笑顔になる。神様ありがとう。運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら。心は進化するよ、もっともっと。そう、そんなんじゃやだね、そんなんじゃまだ。私のこと見ててね、ずっとずっと。私の中のあなたほどあなたの中の私の存在はまだまだ大きくないことも分かってるけれど、今この同じ瞬間共有してる時間。塵も積もれば大和なでしこ、略してちりつも大和なでこ。クラクラリクラクラル、あなたを見上げたらそれだけで眩しすぎて、クラクラルクラクラリ、あなたを思っているそれだけで溶けてしまう。神様ありがとう。運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなの。ふわふわりふわふわる、あなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ浮かぶ。ふわふわるふわふわり、あなたが笑っているそれだけで笑顔になる。
ครับก็จบไปแล้วสำหรับ Lego Avengers Infinity War ของที่ชื่อกล่องว่า ของอาวุธของทอนั่นแหละแปลไทยๆนะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยยานนี่นะ ก็จะมีกระจกอยู่2ด้าน แล้วก็จะมีที่ทำอาวุธของทอนั่นเอง แล้วก็จะมีอยู่ด้านหลัง ซึ่ง มันมีด้านหลังเนี่ย ก็คือมันจะมีเอาไว้ทำกับกล่อง ของยาน Star-Lord นี่แหละ ซึ่ง ผมถ้าใครได้ต่อยานนั้นก็จะมีธานอสนั่นเองครับ ซึ่งถุงมือนั้นก็จะมีอยู่แล้ว1มณี แล้วรวมกับอันใหม่สีม่วงนี้ก็มีอีก1มณี แต่ผมไม่ได้เอามาใส่ก่อนแล้วกันจริงๆ อันนู้น ก็มีแหละ โอเคเอาเก็บไป โอเค และอันนี้ครับมันก็คือตัวเชื่อมกับยานนั่นเอง ก็คือทีเด็ดของคลิปนี้ก็คือ การนำยาน แล้วก็มาเสียบประกอบเชื่อมเข้ากัน นี่ก็คือรูด้านหลังครับ แล้วมันก็เอาไว้เสียบขึ้นด้านบนเนี่ยนะ เนี่ยเห็นรูไหม เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน เปิด แฟลชรู3อันนี่แหละ แล้วก็มันจะมีเชื่อมกับอันด้านบนด้วย โอเค เรามาเสียบกันเลยดีกว่า เดี๋ยวต้องตัด มิเนี่ย โอเค เดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อนนะ จึ๊บ ถือว่าเปิดลำบากมาก ถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็ <laughs> ใช้อีกมือหนึ่งเปิด โอเค เปิดเรียบร้อยครับ มันก็ใช้ตรงที่เอวด้านหลังนั่นแหละ เสียบเข้าไปครับ นั่นแหละ คือเขาตั้งใจไว้ให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เราก็กดลงไป ต้องตัดนะ โอเค ตอนนี้ เราก็เสียบเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ มันจะเชื่อมแบบนี้เลยนะ จากนั้นเราก็ปิดให้เรียบร้อย จึ๊บ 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 แล้วก็ตรงนี้มันก็มันมีไว้สับกดลงนะ มีอยู่5อัน แต่ตรงนี้ผมไม่กดให้สุดแล้วกัน เพราะเดี๋ยวผมหยิบออกมาอีก มันจะกดเข้าไปเหมือนต่อปกติเลยนะ โอเค เดี๋ยวปิดไปครับ เรียบร้อยครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Lego Avengers Infinity War ที่เป็นยาน Star Lord ที่เป็นยานลำใหญ่และลำเล็กสำหรับคลิปนี้ไปครับผม เดี๋ยวบ๊ายบายแบบนี้ เช่า